คุณไม่อยากให้คนที่คุณรักต้องเป็นอัมพาตใช่ไหมวันนี้ทางโรงพยาบาลนครพิงขอเสนอ5อาการของโรคหลอดเลือดสมองหรือสตโตรคซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคอามาัอามพฤกษ์อัมพาตและอาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตหากคุณมีหนึ่งในห้าการเหล่านี้โปรดพบแพทย์ทันทีห้ามรอดูอาการเพราะทุกวินาทีมีค่าสำหรับชีวิต 1. หน้าเบี้ยวซิกใจซิกหนึ่งเฉียบพ,พลัน 2. แขนขาอ่อนแรงหรือชาซิกใดซิกหนึ่งเฉียบพลัน 3. พูดลำบากพูดไม่ชัดนึกคำพูดไม่ออกเฉียบพลัน 4. มองไม่ชัดตามัวหรือตาบอดข้างใดข้างหนึ่งเวียนหัวเดินเซเสียการทรงตัวเฉียบพลัน 5. ปวดหัวรุนแรงเชียบพลันรูปต่อไปนี้คือผลกระทบจากโรคหลอดเลือดสมองในส่วนของสีดำคือสมองที่ตายแล้วสีม่วงคือส่วนที่อาจจะรักษาได้ส่วนสีเขียวคือส่วนที่รักษาได้เมื่อเวลาผ่านไปสมองจะตายเพิ่มมากขึ้นสมองขาดเลือด1นาที15นาที1ชั่วโมง 3ชั่วโมงและ6ชั่วโมงคุณต้องมาถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดหรือไม่เกิน3ชั่วโมง30นาทีหลังจากมีอาการจากนั้นแพทย์จะวินิจฉัยโดยการให้ยาละลายเลืเอดประมาณ1ชั่วโมงหากไม่มีข้อห้ามในการใช้ยารวมทั้งเวลาทั้งหมดต้องไม่เกิน4ชั่วโมง30นาที <S <S ทุกนาทีคือชีวิตเร็วก็รอดปอดอัมพาต มีอาการกด1669รู้แล้วบอกต่อช่วยชีวิตลดอมพาตและสุดท้ายทางโรงพยาบาลน,นครพิงขอขอบคุณที่รับชมครับ